สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz C220 คันนี้เป็นโฉม W202 ปี 1994 ครับ รถบ้านเจ้าของเดียว เจ้าของขายเองครับ ป้ายทะเบียนเดิมตรงปีรถ คงหมายถึงป้ายทะเบียนตั้งแต่ออกรถมาเลยนะครับ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊ส สีตัดกันนอกในสวยๆ ยางเพิ่งเปลี่ยน รถใช้งานอยู่ประจำวัน ทะเบียนเพิ่งต่อ หมดพฤษภาคมปี 66 ครับ รถอยู่บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว